สวัสดีครับลำโพงบลูทูธจิ๋ว DIY นะครับวันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการประกอบตู้ลำโพงดิบนะครับกว่าที่จะมาเป็นลำโพงบลูทูธสวยๆแบบนี้นะครับต้องเป็นตู้ไม้อัดดิบก่อนนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับวันนี้มีลูกค้าสั่งตู้ดิบมานะครับในราคา120 บาทนะครับขัดให้เรียบร้อยมีตะแกรงฝาหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็มีฝาหลังอะคริลิกนะครับสามารถใส่ดอกลำโพงขนาด 1.5 นิ้วได้ 2 ดอกนะครับแล้วก็พาสซีฟข้างขนาด 40 มิลนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็จะมาเตรียมนะครับวัสดุในการประกอบตู้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเอาไปประกอบเองก็ได้นะครับใน ราคา 60 บาทนะมีไม้อัดแล้วก็มีแผ่นอะคริลิกฝาหลังให้แบบนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับไม่มีกระดาษทรายไม่มีอะไรเนี่ยนะครับอยากจะเอาไปหุ้มหนังเลยก็สามารถสั่งให้ ที่เรานั้นประกอบเป็นตู้ดิบให้ก็ได้นะครับในเครื่องมือที่ใช้ในการทำนะครับเราจะใช้ซิลหรือใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะตัดไม้ไปแล้วมันเหลือเป็นติ่งบางๆเฉยๆนะครับเราก็จะทำการ ตัดมันออกคล้ายๆของเล่นจิ๊กซอว์นะฮะ เราก็ทำการแกะแกะแกะมันออกนะครับใครเคยคล้ายๆแบบตัวต่อเลโก้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะทำการตัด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 แกะออกมา หลังจากนั้นมันก็จะเหลือเศษนิดๆหน่อยๆตรงที่เราตัดออกไม่หมดนะครับเราก็จะทำการขัดนะตรงนี้ ก็จะขัดให้มันเรียบนิดนึงเพราะว่าเวลาเราประกอบเนี่ยมันจะได้ไม่มีส่วนเกินนะครับมันจะประกอบเข้ารูปและสนิทนะครับก็ตู้ลำโพงเราก็จะออกมาสวยนะครับหลังจากนั้นเราขัดขัดให้เรียบร้อยนะครับกาวที่ใช้ในการประกอบเนี่ย จะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์อย่างเดียวหรือว่าจะใช้เป็นกาวร้อนก็ได้นะครับผมจะใช้ เป็นกาวร้อนช่วยด้วยเพื่อที่มันจะได้ติดได้แน่นนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์อย่างเดียวก็ได้นะครับเลือกเอาสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ผมใช้ทั้งสองอย่างเลยนะครับเพื่อ คุณภาพงานที่ดีของลูกค้านะครับวันนี้มีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับเป็นชุดประกอบเองนะครับก็เดี๋ยวประกอบแล้วก็เดี๋ยวรอกาวแห้งแล้วก็เตรียมส่งได้เลยนะครับ วิธีการประกอบไม่ยากนะ ใช้กาวร้อนหยอดเนี่ยง่ายมากนะครับติดติดติดไปนะครับใส่ ตัวฝาหน้าฝาหลังนะครับแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ทำการตั้งตำแหน่งให้ดีนะครับตำแหน่งที่เราต้องการนะครับต้องการจะให้ฝาหลังยุบลงไปขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหุ้มหนังเราต้องเผื่อหนังที่มันนูนขึ้นมาด้วยนะครับผมก็จะให้มันยุบลงไปหน่อยในส่วนของตะแกรงหน้าเนี่ยก็จะให้ยุบหน้าลงไปนิดนึงเพื่อที่จะวางไม้ตะแกรงหน้าได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้กาวลาเท็กซ์หยอดด้วยนะครับฝาตะแกรงหน้าจะพ่นสีดำไปให้นะครับเพราะว่าเวลาเราหุ้มผ้าตะแกรงสีดำเนี่ยเป็นช่องๆมันก็จะมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นสีเขียวของไม้นะครับนี่ฝาหลังอะคริลิกแบบนี้นะครับเราก็ไปสู่ขั้นตอนของการหุ้มหนังได้เลยนะครับหุ้มหนังติดพาสซีฟใส่วงจรใส่ดอกใส่แบต